คริสตจักรที่1เวียงพร้าว เลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟัง ติดตามรับฟังบทภาวนาธรรมห้องชั้นบนเรื่อง จำได้ไม่ผิด สำหรับผู้เขียนบทภาวนาธรรมตอนนี้คือคุณจอห์น บลอสซัม จากคอนเนคติกัส และพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาด้วยกัน มาจากพระธรรมอิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 1 ถึงข้อ 7 พระธรรมอิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 1 ถึงข้อ 7 มีใจความดังต่อไปนี้ครับ บัดนี้ พระเจ้าผู้ได้สร้างท่านยาโคบพระองค์ผู้ได้ทรงปั้นท่านอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว ได้เรียกเจ้าตามชื่อ เจ้าเป็นของเรา เมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำ เราจะอยู่กับเจ้า เมื่อข้ามแม่น้ำ น้ำจะไม่ท่วมเจ้า เมื่อเจ้าลุยไฟ เจ้าจะไม่ไหม้ และเปลวเพลิงจะไม่เผาผลาญเจ้า เพราะเราเป็นพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า องค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล ผู้ช่วยให้รอดของเจ้า เราให้อียิปต์เป็นค่าไถ่ของเจ้า ให้เอธิโอเปียและเสบาเพื่อแลกกับเจ้า เพราะว่าเจ้าประเสริฐในสายตาของเรา และได้รับเกียรติและเรารักเจ้า เราจึงให้คนเพื่อแลกกับเจ้า ให้ชนชาติทั้งหลายเพื่อแลกกับชีวิตของเจ้า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า เราจะนำเผ่าพันธุ์ของเจ้า มาจากตะวันออก และเราจะรวบรวมเจ้ามาจากตะวันตก เราจะพูดกับทิศเหนือว่า ปล่อยเถิดและกับทิศใต้ว่า อย่ายึดไว้ จงนำบรรดาบุตรชายของเรามาแต่ไกล และเหล่าธิดาของเรา จากปลายแผ่นดินโลก คือทุกคนที่เขาเรียกตามชื่อของเรา คือผู้ที่เราได้สร้างเพื่อพระสิริของเรา ผู้ที่เราได้ปั้น และได้กระทำไว้ และพระวจนะของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งซึ่งผู้เขียนได้ยกมาก่อนที่จะเข้าถึงเนื้อหาของบทภาวนาธรรมห้องชั้นบนในตอนนี้ จากพระธรรมอิสยาห์ บทที่ 43 ข้อที่ 1 ซึ่งมีเนื้อความว่า บัดนี้ พระเจ้าผู้ได้สร้างท่านยาโคบ พระองค์ผู้ได้ทรงปั้นท่านอิสราเอล ตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว เราได้เรียกเจ้าตามชื่อ เจ้าเป็นของเรา ต่อไปนี้เป็นเนื้อความของบทภาวนาธรรมห้องชั้นบนเรื่อง จำได้ไม่ผิด ครั้งหนึ่งในวันอาทิตย์ พนักงานเก็บเงินที่ร้านค้าประจำตำบล ยิ้มให้เมื่อเธอรับธนบัตรจากผม ตอนส่งใบเสร็จรับเงินให้ เธอพูดกับผมว่า ขอบคุณค่ะคุณจร ผมรู้สึกงงว่าทำไมเธอถึงรู้จักชื่อของผม แต่แล้วก็นึกขึ้นได้ว่า ผมยังกลัดป้ายชื่อตนเองตอนเข้านมัสการในโบสถ์ติดตัวอยู่ รายการป้ายชื่อของเราที่คริสตจักร และข้อพระคัมภีร์จากอิสยาห์ที่อ่านในวันนี้สำคัญมาก การกลัดป้ายชื่อสมาชิกคริสตจักร ก็เพื่อช่วยให้ผู้มาใหม่ รู้จักชื่อของใครต่อใคร และจะได้รู้สึกเป็นกันเอง นอกจากนี้ป้ายชื่อยังเตือนใจทั้งผู้กลัดและผู้อ่านว่า พระเจ้าทรงเรียกแต่ละคนตามชื่อของเรา ผมจึงนึกขึ้นได้ว่าที่ผมกลัดป้ายชื่อไว้ เท่ากับบอกคนในร้านให้รู้ว่าผมเป็นใครโดยไม่รู้ตัว หลังจากประสบการณ์นี้แล้ว เดี๋ยวนี้ผมเห็นความสำคัญของการกลัดป้ายชื่อสมาชิกคริสตจักรในที่สาธารณะทั้งก่อนและหลังนมัสการ ป้ายชื่อ ทำให้ผมสำนึกว่า คนอื่นอาจจะสังเกตการกระทำของผม และเป็นการเตือนใจให้รู้ว่า วันนี้ ผมอาจจะเป็นตัวอย่างของคริสเตียนที่ดี ที่บางคนอาจจะเอาเป็นเยี่ยงอย่าง การกระทำเช่นนี้บอกให้รู้ว่า พระเจ้าทรงเรียกชื่อเราแต่ละคน ให้ทำตนเป็นแบบอย่างของความรักในพระคริสต์ได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน โอกาสนี้ขอเชิญชวนคุณผู้ฟัง จะได้ใช้เวลาภาวนาอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเรียกข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้เป็นประชาชนของพระองค์ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ได้ประกาศให้โลกรู้จักความรอดที่ทรงประทานไว้ในพระคริสต์ ทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อให้กล้าแบ่งปันพระคริสต์แก่ผู้อื่น ขอบคุณพระเจ้าครับผ่านไป บทภาวนาธรรมห้องชั้นบนเรื่อง จำได้ไม่ผิด และพระวจนะธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมอิสยาห์ บทที่ 43 ข้อ 1 ถึงข้อ 7 ที่พูดถึงความสำคัญของเรา ที่พระเจ้าทรงรักเราทรงให้ความสำคัญโดย เรียกเราทั้งหลาย ตามชื่อของเรา เหมือนที่พระองค์ได้ทรงเรียกยาโคบเรียกอิสราเอลประชากรของพระองค์ และได้ทรงประทานค่าไถ่ชีวิตของ ประชาชาติของพระองค์นั้น ด้วยชนชาติอียิปต์ด้วยชนชาติเสบาและก็ประชาชาติต่างๆนะครับ นั่นแสดงถึงว่าคนของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงเลือกสรรไว้ และผู้ที่ยอมรับและตอบสนอง ต่อการทรงเรียกของพระเจ้านั้น เรามีความสำคัญ มีความพิเศษในสายพระเนตรของพระเจ้า ไม่ใช่เป็นใครคนใดคนหนึ่งที่ไม่มีชื่อไม่มีเสียงหรือไม่มีความสำคัญอะไรนะครับ แม้ว่าบางครั้งในสังคม ในที่ที่เราอยู่ เราอาจจะถูกมองว่าเราเป็นแค่ใครคนใดคนหนึ่งซึ่ง ไม่มีความสลักสำคัญอะไร ไม่อยู่ในสายตาของใคร บางครั้งเราก็เป็นนะครับเมื่อเราอยู่ใน บางที่บางแห่งในการทำงานในกลุ่มในบางคณะ เราจะถูกมองข้าม ถูกข้ามไปข้ามมาโดยที่ไม่เห็นความสำคัญ ที่หลายคนเคยบอกว่าเราเป็นเหมือน เราโดดเดี่ยว ท่ามกลางคนจำนวนมากมาย ในลักษณะอย่างนั้นเพราะว่าคุณค่าของเราถูกมองข้าม ขอบคุณพระเจ้าครับคุณผู้ฟังไม่ว่าเราจะ ถูกมองข้ามยังไงใครจะปฏิเสธเรายังไง แต่เราเป็นผู้ที่พระเจ้าให้ความสำคัญที่สุด พระเจ้าได้ทรงเรียกชื่อเรา เป็นรายบุคคลนะครับพระเจ้ารู้จักเราเป็นการส่วนตัว เหตุฉะนั้นให้เรามีความกล้าหาญที่จะกล้าเหมือนคุณจรที่เป็นผู้เขียนห้องชั้นบนในตอนนี้นะครับที่ท่านได้ กลัดป้ายชื่อออกจากโบสถ์มานะครับไปที่ร้านขายของ และเจ้าของร้านก็รู้จักเขาพนักงานก็ทักเขาตามชื่อนั้น เป็นสิ่งที่ยืนยันและเป็นสิ่งที่ช่วยเรา ที่เราจะสำแดงความเป็นลูกของพระเจ้าให้คนอื่นได้เห็นได้สัมผัสถึงชีวิตของเรา และป้องกันชีวิตของเราที่จะไม่ลืมตัว ว่าเราเป็นใคร และที่สำคัญที่สุดเพื่อที่จะตอกย้ำชีวิตของเราอยู่เสมอว่า เราจะมีชีวิตที่เป็นพรและจะมีชีวิตที่ แสดงตัวตนของเรา แสดงองค์พระเยซูคริสต์ผ่านการดำเนินชีวิตให้คนอื่นได้มองเห็นได้นะครับคุณผู้ฟัง นั่นก็เป็นตัวอย่างที่เราได้เรียนรู้ผ่านไปจากห้องชั้นบนในวันนี้ครับ มาถึงข้อคิดของห้องชั้นบนตอนนี้บอกว่า ข้าพเจ้าจะแสดงให้คนอื่นเห็นว่า พระเจ้าทรงเรียกข้าพเจ้าตามชื่อได้อย่างไร อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้าพเจ้าจะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าพระเจ้าทรงเรียกข้าพเจ้าตามชื่อได้อย่างไร คราวนี้ก็เป็นการแสวงหาการทรงนำของพระเจ้านะครับ แทนที่เราจะอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรนู่นอวยพรนี่ขอขอขอจากพระเจ้า ต่อไปนี้เริ่มต้นด้วยการขอให้พระเจ้า เมตตาที่จะชี้แนะเราว่าวันนี้ พระเจ้าจะให้เรารับใช้พระเจ้าอย่างไรบ้าง พระเจ้าจะให้เราสำแดงตัวตนของการเป็นคนที่พระเจ้าเลือกสรรไว้ได้อย่างไร ขอให้พระคำของพระเจ้าในตอนนี้และบทภาวนาธรรมห้องชั้นบนที่เราได้ศึกษาด้วยกันนั้นเป็นแบบอย่างและเป็นพร สำหรับชีวิตของคุณผู้ฟังทุกๆท่าน ต่อไปนะครับคริสตจักรที่1เวียงพร้าวขอนำรายการบทภาวนาธรรมห้องชั้นบนเรื่องจำได้ไม่ผิด อำลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับและค่อยกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
เห มจะลืมพระเจ้าอย่างไร พระคุณท่านนั้นมากมายถึงอย่างไรก็ลืมไม่ลง องค์พระเป็นเจ้ารักเรามากนักมั่นคง รักผู้เชื่อถือซื่อตรง พระองค์ทรงให้สัญญา ทรงรักเราตลอดชีวิต และผู้ที่มีบาปผิดพระทรงฤทธิ์ยังรักเมตตา พระองค์ทรงโปรดยกโทษผู้หันกลับมา ไม่รอให้เสียเวลาทรงนำพาไปสู่สวรรค์ โอ้พระคำช่างหวานล้ำติดตรึง หวานจริงยิ่งสุดซึ้งน้ำพึ่งหวานก็ยังไม่ปาน พระคำเล่าโลมชื่นชมอยู่ทุกคืนวัน พระทัยจะไม่แปรผันรักเรามันตลอดเวลา ขอตั้งสัตย์อธิษฐานต่อพระเจ้าองค์ประทานปฏิญาณด้วยใจศรัทธา หากมีพระอื่นจะไม่ชื่นชมศรัทธา ขอมอบกายใจวาจาต่อพระบิดาองค์เดียวแน่นอน โอ้พระคำช่างหวานล้ำติดตรึง หวานจริงยิ่งสุดซึ้งน้ำพึ่งหวานก็ยังไม่ปาน พระคำเล่าโลมชื่นชมอยู่ทุกคืนวัน พระทัยจะไม่แปรผันรักเรามันตลอดเวลา ขอตั้งสัตย์อธิษฐานต่อพระเจ้าองค์ประทานปฏิญาณด้วยใจศรัทธา หากมีพระอื่นจะไม่ชื่นชมศรัทธา ขอมอบกายใจวาจาต่อพระบิดาองค์เดียวแน่นอน